ตำนานรักมัทนะพาธา ณ วิมานของสุเทพได้มีคนทันเทพบุตรและเทพธิดามาบำเรขับกล่อมถวายแต่ถึงกระนั้นสุเทพเทพบุตรก็ไม่มีความสุข เพราะรักนางมัทนาแต่ไม่อาจสมหวังเพราะผลกรรมที่ทำไว้ในอดีต จึงให้วิทยาธรชื่อมายาวินใช้เวทมนต์คาถาไปสะกดให้นางมายังวิมานของสุเทพเทพบุตร ฝ่ายมัทนาเมื่อถูกเวทมนต์สะกดมา สุเทพจึงตรัสถามอย่างไรนางก็ทวนคำถามอย่างนั้นทุกครั้งไป จนสุเทพเทพบุตรขัดพระทัยจึงให้มายาวินคลายมนต์สะกดเมื่อนางรู้สึกตัวก็ตกใจกลัวที่ล่วงล้ำเข้ามาในวิมานสุเทพเทพบุตรจึงถือโอกาสฝากรัก มัทนานางแสดงความจริงใจว่านางไม่ได้รักสุเทพเทพบุตรจึงไม่อาจรับรักได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสุเทพเทพบุตรจึงกริ้วนางมัทนาเป็นที่สุด สุเทพเทพบุตรจึงสาปให้นางมัทนาจุติบนโลกมนุษย์เป็นดอกกุหลาบในป่าหิมาวันและให้นางกลายร่างเป็นมนุษย์ก็ต่อเมื่อคืนวันเพ็ญเพียงหนึ่งวันหนึ่งคืนเท่านั้น เมื่อใดที่นางมัทนามีความรักก็จะกลับร่างเป็นมนุษย์และเมื่อใดที่นางมัทนาเจ็บปวดจากความรักให้อ้อนวอนสุเทพเทพบุตรจึงจะยกโทษทันให้ พระฤาษีทราบได้ด้วยญาณจึงให้ลูกศิษย์มาขุดเอาดอกกุหลาบจากป่าหิมาวันไปปลูกไว้ใกล้อาสม เมื่อคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง นางจะปรากฏโฉมเป็นมนุษย์มาปฏิบัติรับใช้พระฤาษี พระฤาษีมองนางเหมือนกับลูกของตน วันหนึ่งท้าวชัยเสนกษัตริย์เมืองหัสดินมาประพาสป่าถึงอาสมของพระฤาษีซึ่งตรงกับคืนวันเพ็ญที่นางมัทนากลายร่างเป็นมนุษย์ และได้พบกับท้าวชัยเสนทำให้ทั้งสองได้ตกลงปลงใจรักกัน พระฤาษีจึงจัดงานอภิเษกให้ท้าวชัยเสนได้พานางมัทนากลับนครหัสดินท้าวชัยเสนหลงไหลรักใคร่นางมัทนาเป็นอย่างมาก ทำให้นางจันทีมเหสีหลวงเกิดความอิจฉาขุ่นเคืองหึงหวงจึงมีปากเสียงกับท้าวชัยเสน นางจันทีไม่พอใจจึงไปฟ้องพ่อให้ยกทัพมาตีเมืองหัสดินระหว่างที่ชัยเสนไปรบนางจันทีร่วมมือกับพราหมณ์จากเมืองมคธทำอุบายให้ท้าวชัยเสนเข้าใจผิดว่านางมัทนาเป็นชู้กับสุพางทหารเอกของท้าวชัยเสน นางมัทนาจึงถูกประหารชีวิตแต่เพชฌฆาตสงสารจึงปล่อยนางกลับไปอาสมในป่า ส่วนสุพังทหารเอกกลับไปออกรบด้วยความจงรักภักดีและตายในสนามรบอย่างกล้าหาญ นางมัทนากลับไปยังอาสมพระฤาษีและวิงวอนให้สุเทพเทพบุตรช่วย สุเทพเทพบุตรได้ขอความรักนางอีกครั้งแต่นางปฏิเสธ สุเทพจึงสาปให้นางเป็นดอกกุหลาบตลอดไป ท้าวชัยเสนเมื่อทราบความจริงจากพราหมณ์ว่าเป็นเรื่องโกหกและเพชฌฆาต ท้าวชัยเสนจึงรีบไปตามนางมัทนาแต่ก็สายไป ท้าวชัยเสนเสียใจเป็นอย่างมาก จึงนำดอกกุหลาบไปปลูกไว้ในพระราชวัง